นี้สำหรับลัคนาราศีเมษนะครับ ในเดือนกรกฎาคมนะครับผม ในเดือนนี้นะครับ ด้วยความที่ตัวคุณนะครับไพ่คืนเป็นไพ่หนึ่งดาบเนาะเป็นคนที่เด็ดเดี่ยวนะครับ เดือนนี้คุณก็จะอาศัยความมุ่งมั่นเด็ดเดี่ยวของคุณนี่แหละนะครับฝ่าฟันอุปสรรคของคุณนะฮะ สิ่งที่เข้ามากระทบในเดือนนี้นะครับ ก็คือขอให้เตรียมไว้เลยนะครับว่าคุณมุ่งมั่นไปเนี่ยคุณได้สิ่งที่ดีๆกลับมาแน่นอนนะครับผม เดือนนี้สิ่งที่ดีๆกำลังจะเริ่มขึ้นกับคุณแล้วนะ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นในตอนนี้ปัญหาหากคุณเคยมีปัญหากับคนรักเก่าหรือคนในครอบครัวหรือใครก็ตามนะครับ เดือนนี้มีโอกาสที่จะได้ปรับความเข้าใจกันนะครับผม ก็ หากมีปัญหากับใครลองพูดคุยพูดจาดูนะครับ อาจจะนำสิ่งดีๆมาให้นะครับ หรือเป็นคนรักเก่าอาจจะกลับมานะครับผม ใครที่กำลังรอคนรักเก่าอยู่ก็อาจจะสมหวังได้นะครับ ส่วนสรุปในของเดือนนี้นะฮะ คุณมีโอกาสที่จะได้ประสบความสำเร็จจากผู้หลักผู้ใหญ่ในสายงานอาชีพของคุณนะครับ อาจจะได้ที่ปรึกษาของอาชีพนะครับ อาจจะมีคนเข้ามาให้ความปรึกษา หรือมีลูกค้าที่เป็น เขาเรียกว่าผู้ประสบความสำเร็จในด้านงานเนี่ยเข้ามาให้ความช่วยเหลือนะครับผม ก็ยังไงก็คลิปนี้นะครับทำนายแบบง่ายๆนะฮะเพื่อนดูให้เพื่อนนะครับผม ก็ขอกำลังใจเป็น subscribe นะครับ กดไลค์กดแชร์ก็ได้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ